สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
หลังปวดเอวหายหมด
เราจะมาใส่บาตรเช้ากันค่ะ
ให้
ตอนแรกมันสิเมื่อยอยู่
ไปลงชื่อไอ้ฉีดวัคซีนเนี่ย เข็มหรือยัง ของหยังหยังไอ้ยี่ห้อหยัง
ซีโนแวคกับแอสตรา
สองอย่างเลยบ่
วันที่ห้านี่เขาสิมาซานแหว่มาไกลๆเนาะ
มาสารแม่ดีกว่าบ่
ซีโนแวคเนี่ยเข็มแรกเข็มหนึ่งเข็มสองนี่ก็แอสตรา
อ่าผมไปนี่ผมต้องไปฉีดอะไรล่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
ห้าสิบห้า
อ๋อ น่าจะเป็น น่าจะเป็นแอสตรา
ต้าบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่หมอตุ้ยน่ะหมอตุ้ยน่ะฉีดซีโนแวคสองเข็มเสร็จแล้วก็มากระตุ้นแอสตรา
โอ้ นี่ พ่อล่ะ แก้มันนี่ก็ยาล่ะ พ่อส่งแขนส่งทับนะ เอาว่าท่านเลย แอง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 
แองนิดเดียวไม่เป็นไร
เมื่อไปกินดอกอันนี้
วันนี้ค่ะแม่ผู้ใหญ่ก็จะมีเอ่อไหว้นะพ่อ <laughs> ออกมาหมดแล้วนั่นน่ะ <laughs>
อ่า คุณแม่คุณอย่าฝากไปใส่เลยผมมาผมจะลงใส่ว่าลงนี่แหละเด้อ
นี่นะคะเอ่อ จะทำไหว้นะคะเนาะ ให้กับ เอฟซีสองท่านเลยนะคะ
ผมจอดรถได้ใส่ล่ะ เพื่อนหลังคุณเนาะ เราไปให้คนไม่ได้บ่พ่อ ได้ เออผมสิเอาเอารถมาเมียนไปเนี่ยน้ำเด้อ ผมมีของจอด รถมีของจอดผมออกมาเองอยู่
นี่นะคะ วันนี้ก็ใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้อากาศดีมากเลยค่ะ โอ้นาแต่กำลังมาจากอ่า อ่าที่นานะคะนี่
แฟน โอ้ยไม่ต้องให้
นี่ค่ะเออน่ารักมากเลยค่ะ <laughs> อย่าดื้ออย่าดื้อ นี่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 นะคะ ดื้อมากเลยค่ะ สุดยอดเลยนะคะ ตัวนี้ยังนั่งอยู่นะคะนี่ อันนี้ถุงถุงเงินนะคะ ถุงเงิน <laughs> ไม่รู้กินอะไรค่ะ เอ้ยนะคะเนาะความน่ารักของเขานะคะ ดื้อมากค่ะแม่ผู้ใหญ่ถอดรองเท้าแล้วเอาไปเลยนะคะ นี่นี่นี่ อันนี้อะไรถุงเงิน ถุงเงิน นี่นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ดื้อด้วยค่ะ ดื้อด้วยนะคะ นี่ค่ะแม่นะคะ แม่นะ แม่นะเริ่มอ้วนแล้วนะคะ แต่ก่อนยิ่งโหมีแต่ซี่โครงนะคะ แม่ก็เลยสงสารก็เลยเลี้ยงไว้นะคะ นั่นนั่นนั่น หยอกกันล่ะค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ ความดื้อความซนเนาะ
ถ้าลุงจะไปไหว้ตอนไหนตอนเย็น
ไปไหว้เช้าเช้าใช่ไหม สายสายป่ะพี่ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเทคานตรงนี้เนาะ เทคานข้างนอกนะคะ แล้วก็ จะขนทรายเข้ามาข้างในนะคะ เอาใส่ตรงที่ล็อกๆนี่นะคะ แล้วก็ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ น่าจะเทพื้นแล้วล่ะค่ะ วันนี้ก็จะมีถวาย ผลไม้แล้วก็พวงมาลัยนะคะ แล้วก็เป็นพานบายศรีนะคะ ให้กับ เอฟ ซี อยู่แดนไกลด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่เขาอยากจะให้เราทำให้นะคะ ก็ยินดีค่ะ ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้กับทุกคนเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะคะ วันนี้ก็ ช่างก็จะมาอ่าน แกะแบบตรงนี้เนาะ อือหือนี่ค่ะ เมื่อคืนเนาะนี่ดื้อมากเลย แกะแบบแล้วก็จะเลื่อนไปทำข้างหน้านะคะ นกก็ร้องมากนะคะ วันนี้ นี่ค่ะเดี๋ยวไปดูข้างหน้านะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะบ้านก็สวยอยู่ค่ะ ส่วนทางนี้พ่อผู้ใหญ่ว่าจะทำเป็นที่จอดรถนะคะ ก็จะได้แบบทำ slope ขึ้นตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเข้าช่องนี้เลยนะคะที่จอดรถยนต์ของพ่อนะคะ เพราะว่าถ้าจะจอดตรงหน้าก็ ถ้าเราขุดลงมามันจะไม่พอดีบ่พ่อ เลี้ยวเข้าตรงนี้นะได้ไหม
พอดี
เนาะ จอดข้างหน้านี้เลยอันนั้นก็
เถียงตัวนี้
ใช่ค่ะจอดเฉียงเฉียงก็น่าจะได้อยู่นะ
เท่อันนี้จะทุ่มมัน
เดี๋ยวลองดูบางทีอาจจะจอดฝั่งข้างหน้าก็ได้นะพ่อกว้างมากนั่น ข้างหน้าฝั่งนู้นดีกว่า นี่นะคะจะเป็นมุกนะคะลดลงมาค่ะ ก็ใหญ่นะคะบ้านเดี๋ยวจะทำเป็นบางทีอาจจะกั้นห้องไว้ก็ได้นะคะ ตรงนั้นน่าจะกั้นละค่ะพอดีเลยค่ะพี่กั้นห้องนั้นจะสวยเลย พ่อก็ขนนะคะขนของ ขนของขนของลงจ้านะคะ นี่ค่ะ โอ้วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ไม่แดดไม่ร้อนเลยนะคะ ไม่แดดไม่ร้อน เดี๋ยวมาส่องไกลๆค่ะจะได้รู้ว่าสวยเนาะ ถ้าเราดูใกล้ๆมันจะไม่เห็นนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้โห เอ่อบ้านข้างหลังนะคะจะเป็นภูเขาเลยนะ นี่ค่ะชัดๆเลยนะคะ โอ้โหถุงเงินถุงทองก็วิ่งมากับแม่แล้วนะคะนั่น ชอบออกถนนมากเลย ต้องขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ช่องแม่ออฟกกอกก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ